โรงเรียนของเราเป็นเหมือนบ้านหลังใหญ่ ที่สอนให้เรามีความรู้ นำความรู้ไปสร้างสรรค์สิ่งต่างๆมากมาย ฝึกให้เราสร้างรายได้ รู้เก็บ รู้ใช้ อย่างมีคุณค่า จากความรู้สมการการออม ที่เราได้เรียนรู้จากธกส.คือรายได้ หักเงินออม เท่ากับรายจ่าย ทำให้เราเห็นคุณค่าของการออมเงิน บ้านหลังนี้ปลูกฝังเรื่องการออมให้กับพวกเรา
คำถามมีว่านะคะ เงินเฟ้อคืออะไรค่ะ รายได้ต้องมาจากรายได้ก่อนใช่ไหมคะ เราต้องหาได้ก่อนเนาะ
ตลาดนัดในสวนผู้ประกอบการน้อยในโรงเรียนของเรานะครับ กิจกรรมนี้ปกติ
โรงเรียนของเราคือบ้าน เราได้เรียนรู้ได้รู้ได้คิดสร้างสรรค์สิ่งมากมา
เรียนรู้สร้างสรรค์คิดทำ
ย
โรงเรียนของเรามีงานใหญ่ ตลาดในสวนฝึกสร้างรายได้คิดค้นประกอบการได้กัน
ไปหารายได้กัน
เธอขายขนมฉันขายอาหาร หรือขายนิทานให้น้องได้อ่าน ได้เงินมากมายจะทำอย่างไรฟังไปพร้อมๆกัน
เรามีชีวิตในโลกที่กว้างใหญ่ อดออมกันไว้ออมวันละนิดเพื่อชีวิตที่สดใส
ออมเป็นนิจชีวิตมั่นคง รายได้หาเงินออมคือรายจ่าย จดจำกันไว้จากธกสให้หนูรู้จดจำ เธอขายขนมฉันขายอาหาร หรือขายนิทานให้น้องได้อ่าน ได้เงินมากมายจะทำอย่างไรฟังไปพร้อมๆกัน เรามีชีวิตในโลกที่กว้างใหญ่ อดออมกันไว้ออมวันละนิดเพื่อชีวิตที่สดใส ออมเป็นนิจชีวิตมั่นคง รายได้หาเงินออมคือรายจ่าย จดจำกันไว้จากธกสให้หนูรู้จดจำ
คุณธรรมสำคัญจงจำไว้
แบ่งปันสังคมด้วยหัวใจ
ด้วยหัวใจ
ฝึกออมแต่นิดกันเอาไว้ นักออมจนไม่สุดปัง เป็นพลังยิ่งใหญ่ของชุมชน
ภายใต้คำขวัญที่พวกเราร่วมกันสร้าง ออมเป็นนิจชีวิตมั่นคง จากวันนั้นมาจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนของพวกเราก็ยังไม่หยุดพัฒนา ต่อยอดจนกลายมาเป็นเอสกูในวันนี้ และพวกเรายังคงมุ่งมั่น เป็นนักออมเจนใหม่ ที่ใส่ใจและพร้อมที่จะเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ของชุมชน